บนดินแดนแห่งรอยยิ้มและวัฒนธรรมแห่งภูมิภาคอีสาน ริมฝั่งแม่น้ำมูลไปจรดแม่น้ำโขง จังหวัดอุบลราชธานีที่สวยงาม เบ่งบานสมแดนบัวงามนามอุบล มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ได้ก่อตั้งมาบรรจบครบรอบ 20 ปีแล้ว คณะศิลปะประยุกต์และการออกแบบ แม้จะก่อตั้งขึ้นภายหลังมีอายุอานามเพียง 9 ปี ก็ได้สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ภูมิภาคและประเทศไทย ด้วยผลงานการผลิตบัณฑิต การวิจัย การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และการบริการวิชาการ สาขาการออกแบบผลิตภัณฑ์ ในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก รวมถึงการอบรมให้ชุมชนในภูมิภาค และประเทศเพื่อนบ้าน การเรียนการสอนการวิจัยที่ต่อยอดจากภูมิปัญญาท้องถิ่น และจากการวิจัย ได้นำไปสู่การสร้างสรรค์ผลงานออกแบบ ที่ส่งเสริมคุณภาพการศึกษา และนำไปสู่การได้รับรางวัลในระดับชาติ และถูกนำไปจัดแสดงในระดับนานาชาติ ในฐานะตัวแทนประเทศไทย สำหรับ 5 แขนงวิชาที่ทางคณะศิลปะประยุกต์และการออกแบบได้เปิดสอน คือ เฟอร์นิเจอร์ สิ่งทอและแฟชั่น เครื่องปั้นดินเผา นิเทศศิลป์ และผลิตภัณฑ์ จากการสั่งสมองค์ความรู้ และความรับผิดชอบทางสังคมต่อภูมิภาค ในโอกาสนี้ คณะศิลปะประยุกต์และการออกแบบ จึงมีความยินดีและภาคภูมิที่ได้เป็นเจ้าภาพ การจัดประชุมวิชาการนานาชาติ ศิลปะและการออกแบบ การผสมผสานของวัฒนธรรมตะวันออกและตะวันตก ซึ่งรวมถึงการฝึกปฏิบัติการภาคสนาม การทัศนศึกษาและการแสดงต่างๆ ณ บัดนี้